มีมาแล้วจ้า บ้านที่สร้างด้วยอิฐมอญแดงทั้งหลัง สภาพดี ฟรีของแถมจุกๆ สิบสาม รายการ พาร์ควิลเลจสี่สารสาสน์ราชพฤกษ์จอดรถในบ้านได้ หนึ่ง คัน กระบะคันยาวจอดได้สบายๆ หลังนี้ สิบเจ็ด ตารางวา มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำหนึ่ง
และ
ห้องครัวที่ต่อเติมแล้วอยู่ด้านหลังบ้าน ในห้องรับแขกทำฝ้าหลุมเอาไว้ ใครอยากเพิ่มบรรยากาศให้กับบ้านก็หาโคมไฟสวยๆ มาติดตรงกลางห้องสักอันนึง รับรองว่าช่วยเปลี่ยนบรรยากาศของบ้านได้มากจริงๆค่ะพื้นเป็นแกรนิโตสีครีม ส่วนผนังและฝ้าเป็นสีขาว ทำให้เลือกเฟอร์นิเจอร์หรือของตกแต่งบ้านมาลงได้ง่ายค่ะ บ้านนี้มีอายุ หก ปีนะคะ เจ้าของดูแลดี ขายเพราะว่าย้ายที่ทำงาน ห้องครัวก็ต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวทรุดด้วยนะเพราะว่ามีเสาเข็มที่ทางโครงการตอกไว้ให้ตั้งแต่มือหนึ่งแล้ว
เพราะ
ส่วนหลังคาก็เป็นเมทัลชีทบุด้วย พี ยู โฟม เจ้าของเดิมทำเคาน์เตอร์ครัวปูนรูปตัว L แถมเครื่องดูดควันให้ด้วย ข้อดีของการซื้อบ้านมือสองก็คือส่วนต่อเติมที่เจ้าของเดิมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลหรือว่าต้องจ้างช่างมาทำเองอะปวดหัวแล้วก็เสียเวลามากๆค่ะ ในส่วนของห้องน้ำชั้นล่างมีขนาดกระทัดรัดนะคะ แต่ว่ามีฝักบัวสามารถอาบน้ำได้ด้วย และห้องถัดไปคือห้องที่ทุกบ้านควรมี
ก็คือ
ห้องเก็บของนั่นเองค่ะ เอาไว้เก็บบันไดอุปกรณ์ทำความสะอาด อุปกรณ์งานช่าง หรืออะไรที่ไม่ได้ใช้บ่อยๆ ขึ้นไปดูชั้นสองต่อกันเลย บันไดขึ้นชั้นสองพี่เขาก็ทาแผ่นปิดช่องบันไดให้เป็นสีขาวทำให้ทางเดินสว่างบนชั้นสองมีด้วยกันสองห้องนอนและหนึ่งห้องน้ำ พื้นชั้นสองปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตเหมือนกับชั้นล่างเลย Master Bedroom อยู่โซนหน้าบ้าน มีเตียงนอน มีแอร์ให้หนึ่งเครื่อง แล้วก็มีระเบียงเล็กๆ เอาไว้ให้ออกไปตากผ้าหรือชมวิวหน้าบ้านได้นะคะ หลังนี้หน้าบ้านทิศเหนืออากาศก็จะดีตลอดวันไม่โดนแดดบ่าย มุ้งลวดเหล็กดัดและผ้าม่านเจ้าของเดิมติดไว้ให้ทั้งหลัง เรียกได้เต็มปากว่าเป็นบ้านพร้อมอยู่ เพราะซื้อปุ๊บก็ย้ายเข้าอยู่ได้เลย ส่วนห้องนอนที่สองอยู่ด้านหลังบ้านนะคะ มีตู้เสื้อผ้าให้แล้วหนึ่งตู้ เอาจริงๆ ขนาดห้องก็แทบไม่ต่างกับ Master Bedroom บ้านโครงการนี้ก่อสร้างด้วยอิฐมอญแดงแบบดั้งเดิมนะคะ ทั้งหนักแน่น ทนทาน แต่สามารถทุบต่อเติมได้ในอนาคต บ้านสภาพดีสะอาดและพร้อมอยู่หลังนี้กำลังตามหาเจ้าของคนใหม่อยู่นะ และในส่วนของห้องน้ำชั้นสองจะมีขนาดใหญ่กว่าชั้นล่าง ใช้สุขภัณฑ์ American Standard ทั้งหมดนะคะ และน้ำชั้นสองไหลแรงแน่นอน เพราะว่ามีปั๊มน้ำถังสำรองน้ำแถมไปให้ด้วยค่ะ ของแถมจุกๆแบบที่บอกเลยใช่ไหมล่ะ พิกัดโครงการเข้าได้ทั้งจากถนนกาญจนาภิเษกและถนนราชพฤกษ์ วันที่ไปถ่ายทำเราเข้าทางถนนกาญจนาภิเษกเลี้ยวเข้าซอยวัดท่าเกวียนก็จะเจอเซเว่น อยู่ไม่ไกลจากโครงการเลย ขับมาอีกนิดเดียวก็เจอพาร์ควิลเลจซีหมู่บ้านของเราแล้วนะคะ บ้านในโครงการมี สองร้อยยี่สิบแปด ยูนิต ไม่มีปัญหาน้ำท่วมน้ำขัง ค่าส่วนกลางก็น่ารักเพียง สี่ร้อย บาทต่อเดือน มีกล้องวงจรปิดและพี่รปภรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใกล้โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบัวทองและราชพฤกษ์ ใกล้ดูโฮม โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ โลตัสนอร์ทราชพฤกษ์ บ้านหลังนี้ลดเหลือ หนึ่งจุดห้าสาม ล้านบาทเท่านั้น หากเพื่อนๆสนใจติดต่อทีมงานดียา Property มาได้เลยค่ะ มีบริการปรึกษาสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะ ทักมานะ